สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐพัฒน์ศรีจันทร์เลขที่เก้าห้องสองทับสองวันนี้ผมจะมาทดสอบค่า pH ครับ โจทย์ที่ผมได้ก็คือน้ำส้ม ศูนย์จุดห้า ลิตรครับ โดยขั้นตอนแรกเราก็เลือกเป็นน้ำส้มก่อนครับ เมื่อเราได้ แล้วโจทย์ที่กำหนดก็คือ ศูนย์จุดห้า ลิตรนะครับ และนี่ก็คือ ศูนย์จุดห้า ลิตรเรียบร้อยแล้วครับ เราก็นำ pH meter มาวัดครับ ได้เป็น สามจุดห้า ครับ หรือสารที่ได้รับก็คือน้ำส้มครับ เป็น เป็น สามจุดห้า น้อยกว่า เจ็ด ก็จะถือว่าเป็นกรดครับ สามารถเปลี่ยนกระดาษลิตมัสจากสี สีน้ำเงินเป็นสีแดงครับ ขอจบนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายธนนัยทวีรุ่งศรีทรัพย์นะครับ อยู่มสองทับสองเลขที่สิบเอ็ดและในวันนี้ผมจะมาทำการทดลองทดสอบค่า pH จากโจทย์นะครับที่ให้มาเลยก็คือการทดสอบค่า pH ของกาแฟ ศูนย์จุดหก ลิตรนั่นเองครับ ขั้นแรกนะครับก็คือเราต้องเลือกสารละลายก่อนครับ ในที่นี้ก็คือได้โจทย์มาเป็นกาแฟก็เลือกกาแฟก่อนเลยครับอ่าแต่ว่าตอนนี้กาแฟมันเป็น ศูนย์จุดห้า ลิตรนี่นาเราต้องทำให้มันเป็น ศูนย์จุดหก ตามโจทย์นี่เองครับแล้วก็เพิ่มลงไปเลยครับให้ถึง ศูนย์จุดหก ลิตรอ่าหลังจากนั้นพอเราได้กาแฟ ศูนย์จุดหก ลิตรนะครับ ตามที่โจทย์ต้องการ เราก็ทำการใช้เครื่องวัดค่า pH หรือว่า pH meter เนี่ยมาจุ่มแล้วก็วัดค่า pH ได้เลยนะครับ ก็คือลากนี่มาใส่นี่อ่าและทีนี้ครับเราก็จะได้ค่า pH มาแล้วนะครับ ก็คือ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ หรือก็คือค่า pH ห้านั่นแหละครับ ซึ่ง ห้า เนี่ยมันน้อยกว่า เจ็ด ก็เลยถือเป็นกรดนั่นเองครับ ซึ่งกรดเนี่ยมีคุณสมบัติในการเปลี่ยนกระดาษลิตมัสจากสีน้ำเงินให้กลายเป็นสีแดงนั่นเองครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ รีเซ็ต
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงปันธาสีงาม เลขที่ สิบเจ็ด อยู่ห้องสองทับสองนะคะ วันนี้ก็จะมาทำการวัดค่า pH ของสารค่ะ ซึ่งสารในโจทย์นะคะ ก็ได้เป็นสบู่ล้างมือค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะไปที่ตรงนี้เป็นการเลือกสารค่ะ ก็เลือกสบู่ล้างมือปึ๊บ นะคะ ก็คือหก ศูนย์จุดหกห้า ลิตรค่ะ แล้วก็เพิ่มไปปึ๊บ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 ทีนี้นะคะก็ได้สบู่ล้างมือ ศูนย์จุดหกห้า ลิตรแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาวัดค่า pH ด้วยนะคะ ด้วย pH meter หรือว่าเครื่องวัด pH นั่นเองค่ะ ก็ใส่ลงไปปุ๊บค่ะ หลังจากนั้นเราก็ได้ค่า pH เท่ากับ สิบจุดศูนย์ศูนย์ นะคะ ก็คือ สิบ นั่นแหละค่ะ ก็มีค่าเป็นเบสนะคะ สามารถทำให้กระดาษลิตมัสสีแดงเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินค่ะ ขอบคุณค่ะ อีกค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธัญชนกราชพัฒน์เลขที่ สิบสาม ชั้นมสองทับสอง วันนี้ก็จะมาทดสอบกรดเบสกันค่ะ ซึ่งสูตรที่เราได้ก็คือน้ำลาย ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง ลิตรนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็คือจะไปเอาน้ำลายมาก่อนค่ะ ปึ๊บปาบเขาให้ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่ง ลิตร แล้วก็เติมไปเลยค่ะ ปึ๊บปึ๊บค่อยๆเติมนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันอ่าได้แล้ว ต่อไปนะคะ เราก็จะใช้ pH meter นะคะ ไปวัดสารกันเลย แล้วเอากดไม่ติดอีก ค่า pH ที่ที่ออกมานะคะ ก็คือ เจ็ดจุดสี่ศูนย์ ลิตร ซึ่งไม่ใช่ ค่า pH ที่ออกมานะคะ ก็คือ เจ็ดจุดสี่ศูนย์ ซึ่งมีความเป็นเบสนิดนึงค่ะ สามารถเปลี่ยนกระดาษลิตมัสจากสีแดงเป็นสีน้ำเงินได้ค่ะ ปึ๊บ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ แล้วก็ รีเซ็ต
เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้หนูเด็กหญิงสิตารินอิ่มประสิทธิชัยเลขที่ สามสิบสาม ห้อง สองทับสอง ค่ะ วันนี้หนูได้โจทย์ก็คือการทดสอบกรดเบสของเลือด ปริมาณ ศูนย์จุดแปดสาม ลิตร โดยผ่านการทดสอบโดย Interactive Simulation ค่ะ อันดับแรกบริเวณด้านบนนี้จะเป็นบริเวณที่เลือกประเภทของสารนะคะ โดยสารที่หนูได้ก็คือเลือดค่ะ เลือดที่เราต้องการก็คือ ศูนย์จุดแปดสาม ลิตร เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาออก เอาใส่เพิ่มค่ะ พอได้สารปริมาณที่ต้องการแล้วก็จะใช้เครื่องที่ด้านขวาด้านซ้ายมือนี้ตรวจหาค่า pH ค่ะ ค่า pH ที่เราได้ก็คือ เจ็ดจุดสี่ ค่า pH นี้ก็คือเป็นเบสค่ะ ซึ่งจะทำให้กระดาษลิตมัสที่เป็นสีแดงกลายเป็นสีน้ำเงินได้ค่ะ หลังจากที่ทดลองเสร็จแล้วก็สามารถกดที่ล่างขวานะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่าสวัสดีครับ ผมเด็กชายธนภัทร เนวรุไกรเลขที่สิบห้าอยู่ชั้นมสองทับสามครับอ่าวันนี้ครับได้โจทย์มาก็คือให้หาให้หาค่าความเป็นกรดเป็นเบสของอาเจียน ศูนย์จุดสอง และ ศูนย์จุดสามสอง ลิตรครับ โดยนะครับ โดยใช้ Interactive Simulation ครับ ซึ่งในนี้ก็จะมีหลายอย่างให้เลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอันนี้ครับเลือกสารทั้งหลายอย่างเลยกดแบตเตอรี่เลือดซุปไก่กาแฟนะครับ ตรงตรงนี้ครับจะเป็นการกดเพิ่มสารที่เราเลือกนะครับ เพื่อเพิ่มความเข้มข้นของสารหรือปริมาณของสารนั่นเองครับ อันตรงนี้นะครับเป็นการเพิ่มน้ำนะครับ เพื่อทำให้สารมันเจือจางลงครับ ตรงนี้เป็นการนำสารออกครับ เพื่อแบบเพื่อจะใส่สารอย่างอื่นเข้าไปแทนได้ ส่วนตรงนี้นะครับเป็น pH meter นะเราสามารถจ้วงมันเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะให้วัดค่า pH ได้ครับ ส่วนตรงนี้เป็นปุ่ม reset ครับ ซึ่งโจทย์ในวันนี้ที่ผมได้นะครับ ผมได้เป็นหาค่าอาเจียน ศูนย์จุดสามสอง ลิตรครับ อ่ะ อันนี้นะครับมันได้มา ศูนย์จุดห้า ลิตรนะ ผมต้องเอากดตรงนี้ออก ตรงนี้กดระมัดระวังนิดนึงนะครับ ไม่งั้นมันจะเออสารอาจจะเกินได้ อ่าคราวนี้ก็ได้นะครับ ศูนย์จุดสามสอง ลิตรนะครับ เป็นเอา pH meter นะครับ จ้วงไปนะครับ ได้ค่า ได้ค่า pH เป็นสองครับ มีความเป็นกรดนะ สามารถเปลี่ยนกระดาษลิตมัสจากสีน้ำเงินเป็นสีแดงได้ครับ อ่ากับผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ แล้วก็รีเซ็ตครับ
ครบทั้ง หก คนเย่นะครับ อันนี้นะครับโจทย์นี้ง่ายๆ basic